ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับแมนยู ถ้าดูจากโมเมนตัมและผลงาน นอตติงแฮมฟอเรสต์ดีกว่าแมนยูในซีซั่นนี้ อีกทั้งผลงานในบ้านของฟอเรสต์ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง เกมรับเหนียวแน่น เกมบุกทำประตูได้เก้านัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใครในบ้านเลย ส่วนแมนยูฟอร์มช่วงเจ็ดนัดหลังสุดดูดีขึ้น แต่วันนี้ต้องเจอกับฟอเรสต์ที่กำลังมั่นใจ ช็อตเด็ดให้ฟอเรสต์เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาวูฟเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮม วูฟยังไม่มีมาเทอุสคุนยาอีกทั้งฟอร์มในบ้านยังคงแกว่งไปแกว่งมา แล้วมักจะแพ้มากกว่าชนะ ส่วนเวสต์แฮมเกมรับดูดีขึ้น แต่อาจจะต้องห่วงเรื่องของเกมบุกอยู่อีกหน่อยช็อตเด็ดมองว่าคู่นี้อาจเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือถ้าจะมีผู้ชนะเวสต์แฮมอาจบุกชนะได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอฟูแล่มแน่นอนว่าเจ้าบ้านอาร์เซนอลแข็งแกร่งกว่า แต่ถ้าดูจากทิศทางของฟูแล่มในซีซั่นนี้ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะแพ้ยาก แต่ยังมองว่าอาร์เซนอลน่าจะดีพอที่จะเบียดชนะไปได้ แต่อาจทำได้แค่ สองหนึ่ง คู่ต่อมาบอลถ้วยของเยอรมัน เด เอฟ เบ โพคาล อาร์มิเนบิเลเฟลเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซนปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ สี่ ในลีกดิวิชั่น สาม ของเยอรมันส่วนเลเวอร์เป็นรองจ่าฝูงในบุนเดส ยังมองว่าเลเวอร์มีประสบการณ์และตัวผู้เล่นที่ดีกว่า คาดว่าจะบุกชนะอาร์มิเนียบิเลเฟลได้ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง คู่ต่อมาศึกโคปาเดเรของสเปนเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับโซเซดัดคู่นี้เตะเป็นเลกที่ สอง ในเลกแรกเรอัลมาดริดบุกไปชนะโซเซดัดมาได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ วันนี้มาดริดน่าจะ rotation โดยจะมีผู้เล่นตัวหลักอย่างเอนดริกและกือแลน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ยังมองว่าขุมกำลังของมาดริดยังคงดูดีกว่ามั่นใจกว่าเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดยิงไม่ต่ำกว่า สอง ลูก ส่วนโซเซดัด แปด นัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนชนะได้แค่นัดเดียวและแพ้ไปถึง หก เกมช็อตเด็ดให้มาดริดเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาเอมโปลีเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาฟอร์มของทั้งคู่ต่างกันราวฟ้ากับดินเอมโปลีเล่นในบ้านไม่ชนะใครเลยตลอด แปด เกมที่ผ่านมา ส่วนโบโลญญา สิบ นัดที่เล่นเป็นทีมเยือนแพ้เพียงแค่นัดเดียว ชนะ สี่ เสมอ ห้า มองว่าโบโลญญาเครื่องกำลังติดน่าจะไปต่อช็อตเด็ดให้โบโลญญาบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาบอลถ้วยในฝรั่งเศสดันเคอร์เปิดบ้านเจอกับ เป เอส เช ณ ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่า เป เอส เช ถึงแม้จะ rotation แต่ด้วยระบบทีมตอนนี้กำลังลงตัวผู้เล่นมีความเข้าใจสูง และเทคนิคสุดยอด เชื่อว่าจะบุกไปชนะดันเคอร์ได้ไม่ สาม ก็ สี่ศูนย์ คู่สุดท้ายบอลลีกฮอลแลนด์อาแซกอักมาเปิดบ้านเจอกับอาร์เคซีวาวายดูจากผลงานในซีซั่นนี้อักมาดูดีกว่าพอสมควร ตอนนี้รั้งอันดับที่ หก ในตารางส่วนวาวายอยู่อันดับที่ สิบแปด เกมในบ้านอักมาไว้ใจได้ สิบ นัดทุกรายการมีแพ้แค่เกมเดียวที่เหลือชนะหมดเลย โดยเฉพาะ ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยได้ชนะทั้งสเปอร์และกาลาตาสรายช็อตเด็ดให้อักมาเปิดบ้านชนะได้ สองศูนย์ จัดไป